สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนาฟ้าหลังฝนนะคะ วันนี้จะพาไปดูหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นตำบลเดียวกันนะคะ คือน้ำท่วมมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้คือรอบที่สองนะคะ รอบแรกลดไปน้อยเดียวค่ะ ในรอบที่สองมาทับอีกเนาะค่ะเนาะ ฟ้าหยังมาใจร้ายแท้เนาะ ธรรมชาติคือใจร้ายแท้เนาะ หมู่บ้านกลางเกาะเขาเจ้าก็ออกไปไปมาข้างนอกนี่คือลำบากเนาะค่ะเนาะ ก็มีเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่จิตอาสาเนาะค่ะ จิตอาสาเพิ่นมาซอย คือบริการมาช่วยออกเข้าระหว่างหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะบ่สามารถที่สิขับรถออกมาได้เนาะค่ะเนาะ รถในหมู่บ้านบางคันเพิ่นถมที่บ้านสูงก็สิมีที่จอดรถ บางคันก็เอาสิมาฝากไว้หมู่บ้านทางนี้ล่ะค่ะ ที่บ่ท่วมเนาะค่ะเนาะ คือทุ่งนานี่ท่วมไปหมดค่ะ นาข้าวท่วมไปหมด เหลือตั้งแต่ที่บ้านเนาะค่ะนะ ในหมู่บ้านนี่เนาะ หมู่บ้านนี่คือเป็นหมู่บ้านตำบลเนาะค่ะ แต่ว่าที่หมู่บ้านกำลังเดินทางไปนี่คือ บ้านเพิ่นท่วมถึงในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เสียงคลื่น เสียงลม เสียงเรืออาจจะดังเนาะค่ะเนาะ ก็เลยผ่อนเสียงลงนิดนึงเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นทะเลไปหมดเลยค่ะพี่น้อง เป็นทะเลไปหมดเลยค่ะ ปกติแถวนี้คือนาข้าว เป็นนาข้าวอุดมสมบูรณ์ไปเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าหน้าฝนมา ถ้าน้ำมาหลาย กะสิท่วมแบบนี้ค่ะ บางเทื่อก็สิ 10 ปีท่วมเทื่อ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะท่วมถี่ขึ้นมาค่ะ จาก 10 ปีก็เหลือ 5 ปีมาค่ะ ถ้าปีหน้าฝนดี น้ำหลาย ก็คาดว่าจะท่วมคือเก่าค่ะ เพราะว่าแถวตำบลโพนงามนี่คือเป็นแก้มลิงเนาะค่ะ กักเก็บน้ำเนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านที่กำลังเดินทางไปก็อยู่ในตำบลเดียวกันค่ะ ก็ใช้เวลาพอประมาณเนาะค่ะเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมง 40 นาทีนี่แหละค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ การเดินทางโดยเรือเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าหมู่บ้านเพิ่นน่ะลำบากจั่งใดเนาะค่ะเนาะ รอบที่แล้วก็คือท่วมในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เหลือตั้งแต่พื้นบ้านก็มีเป็นบางหลังบางหลัง ก็คือเข้าในบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ อยากให้รัฐบาลเพิ่นให้ราคาข้าว ราคามัน ราคายางพารา ทุกๆอย่างของเกษตรกร ทุก อย่างเลยเนาะค่ะเนาะ อยากให้มีราคาดีๆเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ลืมตาอ้าปาก ขึ้นทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮ็ดลงไปก็ พวกค่าปุ๋ยค่าหยัง พวกพันธุ์ การเกษตรทุกอย่างน่ะ คือแพงหมดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายามได้ขาย ผลผลิตกลับถูก บ่คุ้มค่าแรงที่ทำเนาะค่ะเนาะ ค่าแรงทำเหนื่อย เหนื่อยมาก แต่ว่าผลตอบแทนได้นิดเดียวค่ะ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง น้ำก็เคยท่วมอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เคยมารอบสองจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่ทุกปีคือท่วมเทื่อหนึ่งแล้วคือแล้วไป รถก็คือจบไป ก็ได้เฮ็ดนาปังได้ต่อได้เนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้แย่คือท่วม มีท่วมซ้ำสองเนาะค่ะเนาะ รอบแรกยังบ่ลด ลดนิดเดียว รอบสองมาซ้ำอีกเนาะค่ะเนาะ คาดว่าสงกรานต์สิได้เฮ็ดนาปังบ่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นสิได้เฮ็ดนาปีต่อเดือนพฤษภาไปเลยติ นาปังปีนี้ ปีสิมานี่สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะ บ้านนี้ก็คือเฮ็ดนาปีนาปังได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันน้ำบ่ลดจั่งซี้ก็คือสิเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงน้ำท่วมนี่ก็มีหน่วยงานจากรัฐบาล มาซ่อยเหลือพวกข้าวสาร อาหารแห้ง ทยอยมาให้เพิ่นเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นพวกมาม่า ปลากระป๋อง ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ พวกอาหารแห้ง พวกน้ำ พวกหยังนี่ล่ะค่ะ ก็มี คนใจบุญ มีจิตศรัทธาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากซ่อย เพิ่นก็บริจาคเข้ามา ก็ลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ทางกรุงเทพฯ อยู่ทางต่างจังหวัด ก็เห็นบ้านเกิดเจ้าของเป็นจั่งซี้ ก็ เพื่อนๆก็ซ่อยๆกัน ก็ มาซ่อยเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้ง พวกของแห้งของหยังนี่ล่ะค่ะ มาซ่อยทางบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็ดีอยู่ค่ะ ลูกหลานทางพุ้นก็ได้เนาะ เพิ่นก็ซ่อยกันมาเรื่อยๆ ก็หน่วยงานภาครัฐก็เข้ามาเรื่อยอยู่ค่ะ เริ่มจะมองเห็นหลังคาแล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่ในนี้น้ำท่วมก็คือสามหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นตำบลเดียวกันกับ บ้านนาฟ้าหลังฝนเนาะค่ะเนาะ สามหมู่บ้าน แต่ว่าอันนี้คือยิงยาวเลยเนาะค่ะเนาะ ยิงยาวบ่ได้ผ่านอีกสองหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไปบ้านย่าเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องยิงยาวนำเรือ ลำนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
นั่นถนนแม่นบ่ย่า ท่วมเบิดแล้วรถเห็นแต่หลังคา แล้วเพิ่นไปอยู่ไสล่ะบัด
บ้านนาฟ้าหลังฝนก็คือคนจบแค่ ป.6 เนาะค่ะเนาะ การเว้าการจาบางสิ่งบางอย่างอาจสิบ่สมควร เพราะว่าก็ความรู้ก็น้อยนิดเนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยเพื่อนๆเนาะค่ะ ขอ อย่าโกรธโทษถือสาเด้อค่ะเด้อ บางสิ่งบางอย่างก็การเว้าการจาอาจสิบ่สมควร ก็ขออภัยมาใน ณ ที่นี้เนาะค่ะเนาะ เรือจะมาจอดอยู่หน้าวัดพอดีค่ะ หน้าวัดคือท่าเรือเนาะค่ะเนาะ ไผสิออกไปข้างนอกก็คือมารอเรืออยู่ตรงนี้เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งในหมู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือเอากำลังใจมาฝาก หมู่บ้านที่เพิ่นอยู่กลางเกาะเนาะค่ะเนาะ ยังบ่มีหยังติดไม้ติดมือมาฝากเพิ่นเลยค่ะมื้อนี้ ก็คือมาก็คือพากันมาแบบเปล่าๆเนาะค่ะเนาะ กับเพื่อน เอาใจล้วนๆค่ะ มาให้กำลังใจ หมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือ ในหมู่บ้านเนาะค่ะนี่ คือในหมู่บ้านเพิ่นเลย แต่ว่าน้ำก็ไหลอยู่ค่ะนี่ ยังไหล ไหลบ่รู้ว่าสิไปไสล่ะ ไหลไปไหลมาอยู่พอปานนี้ล่ะค่ะ เบิ่งพี่น้อง น้ำหลายขนาดเลย เบิ่งน้ำไหลอยู่หน้าบ้าน ตาก็ไปเหลียวเห็นของมักแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ตาไปเหลียวเห็นบอนสีค่ะ กวนอิมกระถางบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> พอดีคุณยายนอนเฝ้ากระถางกวนอิมอยู่ เลยถามคุณยายว่าคุณยายขายบ่น้อว่าซั่น คุณยายบอกว่ายังบ่ขายดอกหล่า ฮ้องก็เอามาเลี้ยงว่าซั่นจ้ะ มื้อนี้ก็บ่ได้หยังมาฝากเพิ่นเลยค่ะเนาะ เพราะว่าเพื่อนก็ชวนกันแบบฟ้าวๆ เพราะว่าเพื่อนก็ขายอาหารตามสั่ง พอดีก็เลยมื้อนี้หยุดขายของก็เลยชวนกันมาเป็นหมู่กันเนาะค่ะ เบิ่งบอนสีคุณยายเลี้ยงไว้ <laughs> ก็มีหลายกระถางอยู่ค่ะ มีฮกหลง มีกวนอิม สวยๆ นะคะเนาะ มันก็ยกพื้น ยกขึ้นมา หนีน้ำขึ้นมาค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ตาสะออนบ่ สัญจรไปทางใดก็สิยากเนาะค่ะ อยู่แต่ในหมู่บ้านนี่ล่ะ ไปก็ออกไปข้างนอกก็คือไปเรืออย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังใดยกพื้นสูงก็คือหวิดน้ำ สามารถจอดรถได้ บ้านหลังใดที่อยู่ต่ำก็คือเข้าไปในบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ ความลำบาก โอ้ย เพื่อนพาขี่รถไถเลาะเบิ่งในหมู่บ้านเนาะค่ะ ภาพอาจสิสั้นๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ารถไถนาเนาะค่ะ รถไถใหญ่ มันว่าสิพาไป ไปต่อบ่ได้ค่ะพี่น้อง ไปต่อบ่ได้ทางนี้ก็ต้องเลาะกลับคืนในหมู่บ้านค่ะ มานี่ก็มาพ้อเด็กๆ เล่นน้ำอยู่ในหมู่บ้าน กลางหมู่บ้านเนาะค่ะ เด็กน้อยก็บ่รู้แล้วเนาะค่ะเนาะ เขาก็ม่วนเซยแล้ว <laughs> อันนี้ก็ย่างเลาะเบิ่งบ้านเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ย่างเลาะเบิ่ง นาย นายหลายพี่น้อง เทิงลูกโตนเพิ่น ก็ได้แต่กำลังใจมาให้เพิ่นล่ะค่ะมื้อนี้ กำลังใจล้วนๆ ล่ะค่ะ มาให้เพิ่น มามอบให้เพิ่น เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะ น้ำก็ยังไหล น้ำยังบ่นิ่งค่ะ แต่ว่าก็เริ่มเน่าแล้วก็มี เพราะว่าน้ำเก่าก็ยังบ่ทันได้หนี น้ำใหม่ก็มาซ้ำกันอีก ก็เน่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอกำลังใจแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อส่งกำลังใจให้หมู่บ้านอยู่ในเกาะเนาะค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย